วันนี้มีแมตช์สุดเร้าใจมาฝากแฟนบอลทุกท่าน เตรียมสัมผัสแมตช์แห่งศักดิ์ศรีเชลซีปะทะลิเวอร์พูลสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษ เดินทาง 1-6 พฤษภาคมนี้ รับจำนวนจำกัดเพียง 20 ท่านเท่านั้น ในราคาพิเศษ 135,900 บาท รวมทุกค่าใช้จ่ายแล้ว สนใจจองหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ Triple Boys Travel ได้เลยนะครับ ผมจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างนี้นะครับ สวัสดีครับพบกับสุรกรรมฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ด่วนคะแนนไทยขึ้นอันดับโลกเปลี่ยนหลังบทชนะอัฟกานิสถานศึกฟีฟ่าเดย์ ก็ลงหลังจากจบเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเตรียมความพร้อมเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์เอเชียคัพ 2027 ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิโชว์ฟอร์มแกร่งไล่อัดเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไป 2-0 จากผลงานดังกล่าวนะครับสถานการณ์แบบเรียลไทม์ส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยได้แต้มบวก 3.16 คะแนน โดยคะแนนรวมสะสมของไทยอยู่ที่ 1,229.75 คะแนน อันดับโลกแซงโคโซโวขึ้นไปรั้งอันดับ 98 ของโลกแล้วนะฮะ ซึ่งก่อนแข่งไทยโดนโคโซโวแซงหลังหล่นไปรั้งอันดับที่ 99 ของโลก ก่อนสุดท้ายไทยจะพลิกแซงอีกครั้งสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะฮะของมาซาดะอิชิอิเตรียมนัดทัพช้างศึกทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกเอเชียพบกับทีมชาติศรีลังกาในวันที่ 25 มีนาคมนี้ณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ สุนัขตัดเกต2แข้งไทยเจ๋งสุดนะครับช้างศึกอัดอัฟกานิสถาน เขาลงหลังจากจบเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์เตรียมความพร้อมเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แมตช์เอเชียคัพ 2027 ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิโชว์ฟอร์มแกร่งไล่อัดเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไป 2-0 ล่าสุดนะครับสื่อต่างประเทศตัดเกรดให้กับทีมชาติไทยเอาชนะอัฟกานิสถานไป 2-0 โดย 2 นักเตะที่ได้รับคะแนนสูงสุดคือแพทริก กุตตับสันเหมาคนเดียว 2 ประตู ได้รับคะแนนอยู่ที่ 8.3 คะแนน และอีกคนคือนิโคลัส มิเคลสันได้รับคะแนนอยู่ที่ 8.1 คะแนนนะฮะ โดยสำหรับโปรแกรมต่อไปนะฮะของมาซาดะอิชิอิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยประเดิมนัดแรกเอเชียพบกับทีมชาติศรีลังกาวันที่ 25 มีนาคมนี้ณสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ด่วนขนคิงลุกงาบงาบความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถาน ก็ลงนะครับที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาดะอิชิอินะครับ โชว์ฟอร์มสุดแกร่งไล่อัดเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานไป 2-0 ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยที่เอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานได้นะครับ คอมเมนต์ที่ 1กองหน้าหมายเลข 9หาโอกาสทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมมากจากแฟนมาเลเซีย คอมเมนต์ต่อไปดูเหมือนทีมชาติไทยกำลังพัฒนาขึ้นทีละขั้นนะภายใต้โค้ชอิชิอิอยากเห็นในเอเชียครับ คอมเมนต์ต่อไปเป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของไทยพวกเขาควบคุมสถานการณ์ของเกมได้ดีมาก คอมเมนต์ต่อมา ทีมชุดนี้ของไทยดูแตกต่างจากรอบชิง AFF จากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปอัฟกานิสถานไม่ใช่ทีมที่ง่ายแต่ทีมชาติไทยแสดงให้เห็นถึงวินัยและเทคนิคที่ยอดเยี่ยมทำให้ไทยดูเหนือกว่ามาก คอมเมนต์ต่อไปครึ่งหลังไทยมีโอกาสเยอะแต่จบสกอร์ไม่ดีพอจากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมาโค้ชอิจิสร้างความแตกต่างให้กับทีมชาติไทยได้จริงๆผลงานน่าประทับใจ คอมเมนต์ต่อไปหากเราเผชิญหน้ากับทีมชุดนี้ของไทยเราจะคว้าแชมป์ AFF ได้หรือไม่จากแฟนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไป เกมรุกของไทยดูดีขึ้นนะในครึ่งหลังนั่นมาจากแทคติกของโค้ช คอมเมนต์ต่อไปไทยยังเล่นไม่เต็มที่นะเนี่ยผลการแข่งขันคงจะมากกว่านี้ คอมเมนต์ต่อมาชัยชนะที่ดีของไทยแต่พวกเขาก็ยังต้องพัฒนาต่อไปในเรื่องของการจบสกอร์ คอมเมนต์ต่อไปนี่คือฟอร์มการเล่นที่ไทยต้องการก่อนลุยเอเชียคัพเป็นโมเมนตัมที่ดี คอมเมนต์ต่อมาหมายเลข 9ของไทยยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อไป ทีมชาติไทยเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะแท็กติกของอิชิอิก็ได้ผลจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปอัฟกานิสถานมีช่วงเวลาที่ดีแต่โดยรวมแล้วไทยเป็นทีมที่ดีกว่ามาก คอมเมนต์ต่อมาการชนะเป็นเรื่องที่ดีแต่ไทยต้องทดสอบตัวเองกับคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า และคอมเมนต์สุดท้ายไทยคุมเกมแดนกลางได้ดีมากการจ่ายบอลและการเคลื่อนที่ทำได้ดีเลยนะ นี่คือคอมเมนต์จากชาวอาเซียนนะครับ มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับ ด่วนความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นทีมชาติไทยชุดหลักชนะอัฟกานิสถาน ทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอินะครับชูฟงแกล่งไล่อัดเอาชนะทีมชาติอัฟกานิสถานในบ้านไป 2-0 ต่อไปนี้นะฮะคือความรู้สึกของแฟนเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นของทีมชาติไทยชุดใหญ่ ชุดหลักที่เอาชนะอัฟกานิสถานนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 นี่ไม่ใช่ทีมชุดไทยที่เราเคยเจอในรอบชิงชนะเลิศอาเซียนครับนี่ คอมเมนต์ต่อไปเวียดนามของเรามีศักยภาพพอที่จะชนะไทยได้นะแต่ต้องเล่นด้วยแท็กติกที่เหมาะสม คอมเมนต์ต่อไปทีมไทยภายใต้โค้ชอิจิแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้านี้มากหากเจอพวกเขาอีกครั้งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อไป รอบชิงชนะเลิศอาเซียนคัพ 2014 ยังคงเป็นความทรงจำที่ลืมไม่ลง คอมเมนต์ต่อมา ต้องคอยดูเอเชียคัพ 2027 เวียดนามหรือไทยใครจะเข้ารอบได้ คอมเมนต์ต่อไป หากต้องการพิสูจน์ว่าเวียดนามคืออันดับหนึ่งของอาเซียนต้องเอาชนะไทยชุดนี้ให้ได้ คอมเมนต์ต่อไป เราสามารถหาจุดอ่อนของพวกเขาได้ คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามไม่กลัวไทยเราเพิ่งชนะพวกเขามาแล้วเราก็จะชนะอีก คอมเมนต์ต่อไปไทยไม่มีการเปลี่ยนแปลงทีมมากมายหลังพลาดแชมป์อาเซียนคัพ 2024 คอมเมนต์ต่อไป กุญแจสำคัญที่ทำให้เวียดนามชนะไทยได้ก็คือการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและสวนกลับให้เฉียบคม คอมเมนต์ต่อไป ไทยอาจจะแข็งแกร่งขึ้นแต่เวียดนามก็กำลังก้าวหน้าเช่นกันเราไม่กลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับพวกเขาอยู่แล้ว นี่คือคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับเห็นชัดเจนนะครับว่าเขาก็ไม่กลัวเหมือนกันนะจ๊ะ เราปิดท้ายกันที่ชมช็อตนิโก้พลาติกคู่หูนรกแตกทำเอาเรารับอัฟกานิสถานยืนงงเป็นไก่ตาแตก กดขวาเช็ดคันสุดคมนะฮะ เรียกได้ว่าการเล่นเกมรุกนะครับเฉียบคมจริงๆสำหรับทีมชาติไทยในลูกที่2นะครับโดยจังหวะดังกล่าวมันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับ โดยลูกโซ่นิโคลัสมิโคสันโชว์ลีลากระชากลักเนื้อทางฝั่งขวาก่อนจะทำชิ่งสวยๆชนิดรู้ใจกันกับวรชิตคณิตศรีบำเพ็ญนะครับโดยจังหวะสุดท้ายนิโก้ตบให้พระติกุตสันกดโป้งเดียวจอด บอลเช็ดคานตุงตะข่ายอย่างสวยงามทำเอาแนวรับอัฟกานิสถานทั้งแผงยืนงงเป็นไก่ตาแตกนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเข้าทำนี้มันยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะแพทริกกุตสันเนี่ยต้องบอกว่า ต่อไปนี้นะครับจะปั้นแล้วนะครับสำหรับอิจิจะปั้นให้เป็นธีรศิลป์แดงดาคนใหม่นะครับดูจากวิธีการเล่นนะครับตอนนี้กำลังคมมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับจังหวะการยิงประตูนะฮะแล้วก็ตำแหน่งการยืนนะฮะก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับแพทริกกุตสันนะครับการเข้าทำลูกที่2นั้น เป็นการเข้าทำที่ซ้อมกันมาเข้าขารู้ใจนะครับแล้วก็บ่งบอกถึงความเข้าใจในเกมและแท็กติกของอิชิอิที่ได้สร้างขึ้นมานะครับยอดเยี่ยมสุดๆนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของที่22 มีนาคมนะครับ